เหตุการณ์ข่าวสารที่เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่ปรากฏอยู่ในบันทึกข่าวเก่าแฟนเพลงหลายคนอาจไม่เคยผ่านหูผ่านตามาก่อนเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ร้อยตำรวจตรีชาติชายเทียมฉัตรร้อยเวรสน.เตาปูนรับแจ้งเหตุยิงกันตายและบาดเจ็บที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด ซอยสุขสันต์ถนนกรุงเทพนนทบุรีแขวงบางซื่อเขตดุสิตกทมจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทมาลัยปานโสพลสารวัตรสืบสวนไปที่เกิดเหตุพบชายหนุ่มนอนตายที่หน้าบ้านปากประตูทางเข้าห้องรับแขกของบ้านไม้ชั้นเดียวต่อมาทราบชื่อว่าผู้ตายคือนายพิบูลหรือขาวธรรมโสพลอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นโฟร์แมนอยู่บริษัทฮีโน่บ้านเดิมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีบาดแผลจากกระสุนปืนเข้าที่ขมับขวาทะลุออกเหนือคิ้วซ้ายหนึ่งแห่งพบปืนพกคอออโตเมติกจุดสี่ห้าเลขทะเบียนกทห้าศูนย์เจ็ดเก้าหกสองตกอยู่ข้างศพยังขึ้นลำค้างอยู่ปลอกกระสุนตกอยู่สี่ปลอกตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนส่งโรงพยาบาลเปาโลก่อนแล้วคือนางสาวรวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายอายุ สี่สิบ ปีนักร้องสาวดาวเต้นคู่กับน้องสาวอรวรรณ สร้อยหงษ์พรายซึ่งโด่งดังเมื่อ สิบ ปีก่อนโดยนางสาวรวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายผู้บาดเจ็บก็โดนยิงด้วยปืนกระบอกเดียวกันอาการสาหัสตำรวจได้สอบสวนนายสุทธิชัยฉ่ำศรีอายุ สามสิบแปด ปีเจ้าของบ้านซึ่งเป็นน้องเขยของรวิวรรณได้ความว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมารวิวรรณซึ่งเป็นป้าของบุตรทั้งสองของตนคือเด็กชายชัดชัยกับเด็กชายชัยเกษมได้มารับเด็กทั้งสองจะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บางแสนโดยโทรศัพท์ไปตามนายพิบูลคนตายให้มาขับรถให้ปรากฏว่าขากลับเกิดมีเรื่องโต้เถียงเพราะนายพิบูลกินเหล้าเมามาอยู่ตลอดเวลาทำท่าจะขับรถกลับไม่ได้รวิวรรณจึงว่าจ้างตำรวจที่บางแสนขับรถมาแทนจนถึงบ้านเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยทิ้งนายพิบูลไว้ที่บางแสนตามลำพังแต่หลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนายพิบูลก็นั่งแท็กซี่ตามมาถึงและต่อว่ารวิวรรณที่ทิ้งตนไว้จนกลายเป็นทะเลาะกันอยู่พักใหญ่นายพิบูลก็พรวดพราดกลับไปเข้าใจว่ากลับไปที่พักคือแฟลตตำรวจที่ราชวัตรจากนั้นตอนเกิดเหตุนายพิบูลก็ย้อนกลับมาอีกพอเห็นหน้ากันก็เกิดทะเลาะกันอีกนายพิบูลชักปืนออกมายิงรวิวรรณทีละนัดสามนัดแล้วหันปากกระบอกปืนจ่อที่ขมับตนเองแล้วลั่นกระสุนยิงจนล้มฟุบลงไปและอยู่ได้ครู่เดียวก็ขาดใจตายตำรวจถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนทั้งสองก็ได้รับความไม่กระจ่างชัดมีการเปิดเผยเพียงว่าทั้งคู่มีความสนิทสนมกันไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอเท่านั้นหลังจากส่งศพนายพิบูลให้สถาบันนิติเวชวิทยาแล้วเจ้าหน้าที่ได้ตามไปดูอาการรวิวรรณนักร้องสาวที่โรงพยาบาลเปาโลทราบจากแพทย์ว่าถูกกระสุนเข้าที่ไหล่ขวาและซ้ายแห่งละหนึ่งนัดต้องนำเข้าห้องฉุกเฉินผ่าตัดเอากระสุนออกโดยด่วนขณะที่ซักถามอยู่นั้นพนักงานได้เข็นร่างรวิวรรณออกมาจากห้องพอดีซึ่งแม้นักร้องสาวจะพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ก็ยังมีอาการเหม่อลอยซึมเศร้าและอ่อนเพลียจัดไม่สามารถให้ปากคำได้นางสาวรวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายถูกนำเข้าไปนอนพักฟื้นรักษาตัวอยู่ที่ห้อง สามสองศูนย์เก้า ตำรวจจึงรอให้อาการดีขึ้นเสียก่อนจึงจะสอบปากคำหาเบื้องหลังการถูกยิงครั้งนี้ที่เกือบจะทำให้นักร้องสาวต้องจบชีวิตต่อไปสำหรับรวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายคือหนึ่งในตำนานนักร้องดาวเต้นคู่แฝดคู่แรกในยุคบุกเบิกของวงการเพลงบ้านเราโดยมีชื่อเสียงโด่งดังร่วมกับคู่แฝดผู้เป็นน้องคืออรวรรณ สร้อยหงษ์พรายรวิวรรณและอรวรรณ สร้อยหงษ์พรายสองสาวพี่น้องนักร้องดาวเต้นชื่อดังในยุคที่นักร้องนุ่งกระโปรงสั้นสีสันฉูดฉาดและมีท่าเต้นที่โดนใจทั้งคู่โด่งดังจากการร้องเพลงในไนท์คลับ เรียกว่าเป็นคนดังของวงการบันเทิงไทยในยุคนั้นเลยทีเดียวรวิวรรณและอรวรรณเป็นพี่น้องกันรวิวรรณเป็นพี่ภายหลังทั้งคู่ได้แยกกันร้องเพลงโดยรวิวรรณเคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุที่ทั้งสองคนแยกทางกันร้องเพลงไม่ได้เกิดจากการทะเลาะกันแต่มีสาเหตุมาจากมีคนสบประมาทอรวรรณผู้เป็นน้องว่าที่มีชื่อเสียงเพราะอาศัยใบบุญของพี่สาวทั้งๆที่ตนร้องเพลงไม่เก่งจริงเธอจึงตัดสินใจแยกกันเพื่อให้อรวรรณได้พิสูจน์ตนเองซึ่งหลังจากที่แยกกันแล้วทั้งสองก็ยังมีงานจ้างเหมือนเดิมข่าวเศร้าคืออรวรรณ สร้อยหงษ์พรายผู้เป็นน้องได้เสียชีวิตหลายปีแล้วและแฝดผู้พี่รวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายที่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เกือบเสียชีวิตจากการถูกยิงผ่านมาหลายปีต้นเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมารวิวรรณ สร้อยหงษ์พรายก็ได้เสียชีวิตจากไปอย่างสงบปิดตำนานนักร้องนักเต้นคู่แฝดชื่อดังคู่แรกของเมืองไทย